มันมีเพื่อนคนหนึ่งแม่งเป็น medium เป็นนักร้องดังด้วยเพื่อนพี่ด้วยและไอ้คนที่เล่าให้ฟังอ่ะแม่งคือแฟนของมัน อ่า medium เนี่ยพี่รู้จักอยู่สามคน
อืม
คนที่เดือดที่สุดตั้งแต่พี่เคยฟังประวัติเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวมาเลยนะ
อืม
มันก็คือในเอ
อา
ใช้ชื่อสมมติว่าในพ่อเป็นนักร้องดัง แล้วก็ในเอเนี่ยสามารถนั่งสมาธิ ควบกับพี่แล้วเรียก ยู เอฟ โอ ออกมาเนี่ย ที่เป็นลำใหญ่ที่เขาถ่ายติดได้แล้วเอาลงแล้วออกเป็นข่าวเนี่ย คือมาเป็นท้องยานเลยทีเนี้ย แฟนของเขาเนี่ยชื่อน้องบีแล้วกันเนาะ
อา
เอ กับ บี น้องบีเนี่ยเป็นผู้หญิงเขาก็เล่าให้พี่ฟัง เขาบอกว่า มีครั้งหนึ่งเขาเคยจะเลิกด้วย เพราะว่าแฟนเขาเนี่ยน้องเอเนี่ยหมกมุ่นแต่เรื่องนี้มุ่นเกินไปแล้วเขาไม่ได้เป็นคนเชื่อไง
อา ๆ
เขาไม่ได้เป็นคนเชื่อเรื่องอวกาศเรื่องจักรวาลเรื่องกาแล็กซี่เรื่องมิติเขาไม่เชื่ออะไรเลยเขาเชื่อแต่สิ่งที่ตาเห็น
อืม
เพราะฉะนั้นมันจะไปคนละทางแล้วเขารู้สึกว่าในเอเนี่ยหลุดเริ่มหลุดแล้วเริ่มจริงจังเริ่มแบบมันมีจริงมันแบบหลุดแล้วอ่ะ
อา อา ๆ
อ่าทีนี้มันมีอยู่วันนึงน้องบีเนี่ยจะเลิกเขาแล้วล่ะพอจะเลิกปุ๊บเนี่ยแต่อยู่อ่ะเขาเรียกว่าชักตัวแข็งตาเหลือกนะ
หือ
คือนั่งอยู่เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยมือเท้ากลางนิ้วแบบห้านิ้วแล้วแบบตาเหลือกอะไรอย่างเงี้ย อ่าบีเคยดูดแก้มให้ตัวเองบุ๋มป่ะ
อืม อืม
นั่นแหละจะดูดให้บุ๋มอ่ะอ่า การที่ดูดให้บุ๋มเนี่ยปากมันต้องปิดถูกไหม
อืม
อ่าใช่ใช่อย่างนั้นแหละ ปากต้องปิดมันถึงจะดูดแก้มบุ๋มได้เพราะมันเป็นสุญญากาศถูกป่ะแต่หน้าของน้องเอเนี่ยบุ๋มกว่านั้นแต่ปากเปิด
อา ทำไงวะ?
มันทำไม่ได้ตามฟิสิกส์ทำไม่ได้ทำได้อย่างมากก็ สามวิแต่อันเนี้ยมันค้างอยู่อย่างนั้นทีนี้เสียงที่ออกมาเนี่ยมันคล้ายๆกับเป็นเสียงจากคอนะมันเหมือนกับนกที่พูดได้อะ
อืม เออ ๆ
เสียงนั้นน่ะออกมาคุยว่าคุณต้องทำงานร่วมกับเขา เขาคือคนของเรา เชนโดน่ากลัวสัตว์อะ